คักคักซื้อบ่กลับ
ได้เลขได้คักคักหักซื้อบ่กลับ
แม่จักบาท
สิบสองลูก
อืม
อัน ไปนอน ไปหาผู้อุ้ยละยามมื้อเช้า แล้วไปนอนไปนอนข้าวเดียวเด้เสื้อไปแล้วเอาเงินห้าร้อยมาให้แล้วควักเอาจังสิจนมือตกใส่ปูน บาทเราซื้อบ่กลับ
ที่ไซนี่แม่
วังหันหวดวังหันอยู่โรงพยาบาล
งวดเมื่อกี้อยู่โรงพยาบาล
กลางเว้นยามมื้อเช้าสี่โมงนี่
ต้องเว้นพร้อม ครับ
อ๋อคือยามมื้อเช้าสี่โมง
อืมอันแม่อุ้ยไปแต่บ้าน เลยว่า โอ้ยแกบข่อยคืออยากนอนแท้พุ่นนะข่อยไปนอนกันเด้อพุ่นนะไปนอนลงรถเอาเงินห้าร้อยให้บ้าซื้อตัวเดียวนั่นสามร้อยบ่กลับซื้อห้าศูนย์
ค่ะ บ่กลับซ้ำ
อืม
คือบ่กลับ
แม่อุ้ยเลยเสียใจเลย
คือบ่กลับคะ
จักมันเป็นหยังแหละ
โอ
คือว่าละว่าบีเนาะใจบ่ดีนะมันก็เลยบ่ได้
้ มั่นใจห้าศูนย์คัก เอามาแต่ไสก่อนตัวนี้
แม่ไปนอนข้าวเดียว
ฝันเลย
ยามมื้อเช้าสี่โมงสามโมง
ค่ะ
สามโมงกว่านี่ล่ะ
อืม
ไปหาพ่ออุ้ย แนวนอนอยู่เฮือนไปหาพ่ออุ้ย ไปเปลี่ยนลูกชาย
ค่ะ
บาดนี้เลยว่าไปนั่งอยู่ แก๊บข่อยคืออยากนอนแต่ข่อยไปนอนจะข้าวกันเด้อพุ่นน่ะ
ค่ะ
ไปหง่อยลงจักว่าโดนกลัวซุ่มตูมานี่รถฝันว่าเขาเงินห้าร้อยลุงบาทให้เลขดีเถอะดิ
อืม บ่
อืมรถเดเอามือนำเขารถจนตุกปกมือนั่น
จ้ะ
อันตุกปกเสร็จปูน
จ้ะ
อันลุกขึ้นมาโอ้ยได้เลขหาศูนย์แล้วละงวดนี้พะนะน้ำเขาตะกุยก็เว้า น้ำคนก็เว้า ผู้ใดถามก็เว้าว่าได้หาศูนย์
บอกทุก
บาท
อืม
คนเลย
ออก บาทออก เขาว่า ซื้อเลขตัวใดเขาว่า โอ้ยข่อยมากหาศูนย์กับศูนย์เจ็ดแห่นดอก
แม่บอกเขา
อืม
ป๊าด
เจ้าของ เบิ่งแน่ซื้อมันใจหลายห้าศูนย์คูณห้าสิบบาทนึงนะคูณลางน่ะ
ห้าร้อย
สามร้อย
ห้าศูนย์
อ๋อสามร้อยห้าศูนย์นั่น
สะห้าศูนย์สามร้อยคูณห้าสิบบาท
บ่
คูณลางไว้มักบุญ
มันบ่ได้กลับเลข
บาทออกมาหกศูนย์ห้าโอ้ยห้องสั่นอืมตับแตก
เจ็บท้องเลย ครับ
เสียดายเนาะแม่
อืม
ซาซื้อหลายนะคะ
บาทนี้บ่ได้บ่ทันได้อยู่
ยังบ่ฝัน
อืม
งวดนี้ยังบ่ทันได้ได้เลข
อืม
น้องตาเลยแม่
หึ
น้องตาบนู
หลวงตาไปพา
เลข รับบ่สำบายบ่
โอ้ถึงว่า
ไปพาตำชินเพิ่น
อ๋อ
ถึงว่าเขาไปเขาไปวัดคนบ่เจอ
โดนละเด้
เลขหลวงตาก็คือให้รอเนาะ
เออ ย้านบ่ทันมาอยู่ย้านบ่มาดอก
รอเบิ่ง บ่มาง่ายเนาะเพราะว่าเราอยู่โรงบาลแม่นบ่
งวด อืม เลาไปรักษา ไปอยู่ไสแล้วหลานเพิ่นพาไปไสล่ะกาฬสินธุ์รึขอนแก่น
โอ
บ่จักเลย
้ อ๋อแสดงว่า
อืม
ไปไกลเติบ
อืม
อืมโอ้ยแม่ก็ได้เลขคักเลขแน่กะเนาะเหลือใจเนาะ
ได้อยู่บ่วังหั้น แล้วเบิ่งแหน่
ไปบ่กลับตับแตกคือเขาว่า
แม่อุ้ยนอนก็บ่หลับ
มันก็ตับแตกแล้วแบบนี้แม่
อืม
นอนบ่หลับแล้วน่ะ
ฮ้องว่าจั่งซั้น
อืม
เจ็บท้องเลยบอกกลับ
อืมอืม
ได้เลขก็คักห้าศูนย์บริกลับศูนย์ห้า
อืม อืมคันกลับ โอ๊ย ก็ได้
งวดนี้บ่ได้นะแม่
บ่ได้งวด
บ่ทันได้ฝัน
บ่ฝันมัน มันมีอุปสรรคมันล่ะบ่ได้
มันบ่สำบายใจ
เออแฮ่งว่าสิบ่ซื้อพู้นแหล้วว่าหั้น
มีมีโตมักบ่
อันนี้ก็ไม่แม่นกันบ่
อ่า
บ่มีตัวมัก
บ่
อาจารย์เนี่ย
อืม
บ่อยากไปบ้านบ่
งวดนี้
ฮะ
ไปบ้านบ่
บ่ทันได้มักเนาะ
บ้านไหน
พี่น้องพุ่นเลย
นอนก็บ่หลับท้องหลับ
ไปมาวัด
บ่เพราะว่าคุณตา
บ่ไป
เที่ยวไปคู่มือแล้วโหลด
เพิ่นบ่สำบายเนาะคุณแม่เนาะ
ก็เลยก็ร้องตายหยุดมันน่ะ
อ่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นคลิปเว้าคลิปเล่าสู่ฟังซื่อ
ตาก็ บ่ให้แม่นคือตอนบวชนี่บ่ตอนบวชก็แม่นอยู่บ่
อืม
ๆแต่ว่าปกตินั่นแม่น่ะเพิ่นสิมักอยู่เดะเวลาเลขออกปุ๊บสิมีตัวมักตัวเก่งอะนะ
พอมันคือยังไงดีตัว บ่ไปหามันจักเทื่อ
เนาะ แต่ว่าก็สิบ่มีอยู่ในใจจักหน่อยอยู่บ่แม่เพราะว่าเจตังว่าแม่เราอั่น
จักแหล้ว เมื่อ เมื่อบ้านม่อนเขาเว้าให้ทื่อๆ
เขาเห็นเจ้าแม่นบ่ ยายใดออกเลขบ่เขาว่า
อันบางอันน้องตายนั่นถูกอยู่เดะ30นั่นหากถูกเลขนำเขาดอก
ค่ะ ค่ะ โอ
เลขนำอัน
้
อัน อันตาพิธานั่นล่ะ
ค่ะ อืม
หากถูกน้อยๆถูกร้อยเดียวหนึ่ง
จ้ะ เอาถึงน้ำพิธา
อืม ว่างหั้นก็ซื้อนำพิธาเดะบ่ใกล้จักเม็ดน้อ
บ่ บ่ถึกว่าหันบ่ถึก
เออผัดสิลอยออกบาดนี้
ไม่ก็บ่แน่แล้วคือสิเอาตัวนี้บ่
บ่ บ่เอาบ่แม่นเลขเจ้าของ
เจ้าของนี่คันเอาเลขนี่คือต้องรอจนเจ้าของมั่นใจเนาะแม่ แต่ว่าคันคันว่าแม่สิเก่งแม่ก็เก่งเลยเนาะ
อืม
ปกติสิมีตัวให้แนมเบิ่งอยู่ตัวหนึ่ง
อันนี้แล้ว
เอามีตัวแนมให้ FC เบิ่งแหน่คันแม่คันแม่นว่า เขาเจ้าได้มาถาม
โอ๊ยจักสิแนมตัวใดก็แนมแต่ว่าหนึ่งเท่านั้นล่ะ
มาถามมาคุยนำ เลขวิ่งเจ้าแม่เจ้าก็มักมีเลขวิ่งเด้เนาะ
จ้า
งวดนี้วิ่งหนึ่งไปก่อนบ่แม่
จ้าวิ่งหนึ่งนี่ล่ะ
วิ่งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
มันสิเข้าบ่
ฮะ
เสียเกียรติ
นี่คือเสียงหมอเจนแท้แม่นอยู่บ่
อืม
ต้นมัน
บ่แม่นบ่โอ้บ่แม่นติ
โอ้ย
กินได้ล่ะ
ซื้อหยังยาสูบบ่
กินได้ล่ะ
เออสามสิบบาท
เออ
เจนแน่
ได้อยู่บ่ตัวดีนั่น
ฮะ
ตัวดี
บ่ จะแต่งงานบ่เวลาเอา
กะ
บ่ได้ตัวงาม
ดิ
น้องนางตีนนี่
โอ้ชื่อว่าจะได้ก็ลืม
นางเตี้ย
ลืมมาซื้อเลขเห็นว่าจะเอาซื้ออยู่
นางเตี้ย
แน่ อ๋อ หมอเตะลืมลงซาวไปว่าเป็นหมอเจนเตะ
โอ้
กะกะลงโตเนาะ
ยบ่เอาออกตนานี่จะได้
โอ้ยจักอยากอายหยังเฮ้ย
แล้วเราบอกคนมัน
แล้วเลยนะ
ได้เจ็กตัน
ตุโตเฮ็ดหยัง
โอ้เราโกนแต่ตัวมันเน่า
ก้นมัน
โอ
บ่
โกนแต่ตัวมัน
้
ฝนฝนห่ำบ่
เน่า
อืม
คนทำ
มันหลุดเนา
มันหายใช้เกีย
โอ
ต้องแปลงแล้วแหละ
้
ไม่แป้ง
จักคนคน
เราได้สองบาทเก้าสิบอยู่เด้
เอาคือได้หลายอยู่เฮ้ย
ปาดขึ้นขึ้น
ขายนี่
คือขึ้นอยู่
แปดสิบห้านี่กระจุลัน
สองบาทเก้าสิบก็ได้หลายแล้วเนาะแม่
เรายานเขาหักเรายานเขาหัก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 
ได้อยู่บ่เลขว่างั้น
ฮะ
นี่นะ
ได้น้ำไผว่างั้น
บอก
เอาก็ซื้อเลขทะเบียนรถห้าก่อนมันออกสามศูนย์ศูนย์สามเลขไอ้ทะเบียนรถหนูนั่นสามศูนย์ห้าแปด
อืม โอ้
บัดนี้ก็เลยมาซื้อห้าศูนย์กับแปดศูนย์มันเลขรถเจ้าของ
แน่ก็ยังใครอยู่
บ่ได้ทุนดอกค่ะ <laughs> เพราะว่าบ่ได้เน้นตัวนี
จัก้บาทเตี้ย
จักบาทเตี้ยอ่า
ยี่สิบบ่ขนมสองบ่
เอาเอ็มร้อยมาให้ได้ไหมขวดหนึ่ง กินเอ็มร้อยก็เฮยตาบ่มึนนั่งเฮ็ดแต่โทรศัพท์หลายรถตาบ่มึนพี่น้องเอ้ย
ยายมองก็เริ่มจะได้เข้ากว่า
เออ <laughs> เอาเงินถอนซะก่อนให้อย่าฟ้าวหลายค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขของ เอ่อ คุณแม่ใดนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นพาคุณพ่อไปหาหมอ เพิ่นก็เลยบ่ได้บอกเลข แต่เพิ่นก็ไปได้เลขอยู่ เอ่อโรงพยาบาลนะคะ ได้หาศูนย์ก็ซื้อหาศูนย์เน็กสามร้อยอันคูณอันอีหยังก่อสะห้าสิบบ่โอ้
บาท
พี่น้องเอ้ยเสียดายอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่ก็อยากสลบพุ่นละว่าหักฟื้นยิ้ม
โอ้ย
หักฟื้นยิ้มซื่อๆได้อเดี๋ยวนี้
ห้องมึงสัน
ฟื้นยิ้มไปซื่อๆ
อะไร
เพราะว่าเสียใจเนาะแม่เนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนอนก็บ่หลับ
นอนบ่หลับ
อือหือ
นอนก็บ่หลับพี่น้องเอาจังใดก็ให้รอแต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็ว่าอัน
อือหือ
อันนั้นอยู่ดอก
อื้อหือ
เอาวิ่งหนึ่งไปก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวใกล้ๆมือจัง
มักหนึ่งอยู่
ฮะ
หาจักหนึ่งหยัง
แน่นึ่งหยังล่ะบัดนี้
จักแล้ว
เอาหอดเก่าลงไปเนี่ย
ให้ ให้อารมณ์ให้อารมณ์จอยซะก่อนตอนนี้เพิ่นบ่ค่อยอยาก
แปดสิบ
นั่นเลขกระดอกแม่
โอ้
บางเทื่อ
เจ้า
บางเทื่อก็โอ้ย เวลาเราซื้อมาแล้วจั่งซี้นี่เสียดายแรงซะเดะ
จ้ะ แม่น ก็สร้าง
มันเป็นหยังมันคือบ่กลับล่ะ
จัก
หนูเคยเป็นจั่งซี้ล่ะ
ดวงบ่มี
หนูเคยเป็นจั่งซี้ล่ะ หนูหนู
ดวงบ่มีมันเลยบ่ได้
นับจากหันมานี่หนูกลับตลอดเลย ได้หน่อยก็ตาม
อืม
อืม
แม่น
เสียดายเนาะ ไปอยู่โรงพยาบาลจั่งใดคือ คือด่านฟันคิ้วแท้
จักไปนอนคราวเดียวกลางวัน
บ่
อันโรงบาลให้เลขดีแท้เดะ คนไปอยู่โรงบาล คนไปนอนโรงจัก
ผีหลายบ่ฮึ เพราะว่าคนตายดู๋อยู่หั้นแล้ว
อัน แม่อุ้ยแล้ว โอ๊ย
อืม
กูไปนอนคราวเดียวคือได้เลขเพิ่นว่า
ค่ะ
โรงบาลนี่ค่อยได้ อันเอาเลขให้คนอยู่ แม่อุ้ยก็คิดอยู่เดะ
อืม
แต่ว่ามันมันเอาตัวคักโพดเนาะ
ค่ะ สรุปก็คือลงไปอยู่โรงบาลเนาะแม่เนาะ
จ้ะ อันเว้าพื้นอันผู้ใดถามก็โอ๊ย
ไปอยู่โรงบาลก็ ได้เลขดี
เราได้แล้วเลข50นั่น เราไปนอนโรงบาลคราวเดียวบ่พอชั่วโมงซ้ำ หลับไปก็แม่นฝันโลด ก็ลุกขึ้นมาก็ โอ๊ยได้
กลางเว็นรึกลางคืนนี่
ยามมื้อเช้าสามโมงกว่า
นอนวืบเดียวขึ้น
เออ
ได้เลขเลย
อืม
เอา
ดีอยู่โรงบาล
หอยไปอีกซะไป <laughs> ไปเอาเลขอีกซะไป
จั่งว่าบาดเลขออกแม่ว่า โอ๊ย มาบอกอีกแหน่เด้อ ผู้ขาเฮ็ดบ่เป็นซื้อบ่เป็นมาแต่นำมาบอกอีกแหน่แม่ว่า
อ๋อ แม่บอกแม่จม
แม่จ่ม อืม
แม่เพิ่นสิจมให้แม่เดะ
อืม
ให้แล้วยังเอาบ่เป็น
อืม อืม
แม่นบ่
ก็แม่นตั่ว
โอ้ยเนาะพี่น้องก็สิแม่นแล้วเพิ่นสิให้เราบ่เนาะบาดนี้
จักแหล้ว
ให้มานำเอาอยู่เรือนเนาะแม่เนาะ
เออ
เอาสรุปงวดนี้อีแม่ว่าเลขหยังก็เว้าให้
อัน
FC ใหม่มาก็แม่นเลขวิ่ง
วิ่งหนึ่งบ่
วิ่งหนึ่งบ่แม่ว่า
มักหนึ่ง
มักหนึ่งเนาะค่ะเนาะเอาเลขมักไปก่อนบ่แม่
มักแต่หนึ่งบ่มีตัวใส่
บ่
มันสิเอาอิหยังใส่หยังว่าอยู่
จ้ะ
มันบ่ฝันนั่นนะ หากคิดมักซื่อซื่อ
ค่ะ พี่น้องก็มาตามมาพบมาพ้ออีแม่มาหลายมื้อบ่เจอเพิ่นเด้พี่น้องก็เพิ่งรู้นี่ล่ะมาสามสี่เทื่อพู้น
มาอยู่บ่ บ่
จังว่ามาจนอยากอายมาแล้วว่าสิบ่มาก็เลยมาจะได้เฮาก็สิไปซื้ออันเอ็มร้อยสปอนเซอร์อยู่แล้วเฮาแวะมาหาเพิ่นนี่ล่ะ
เออ
บุญธรรมหัวว่าเจ้าคือมาดูแท้ว่าซั่นเอาเขาก็หนึ่งก็คิดนำว่าเราไปไสสองโอ้ย
เออ
เราได้ตัวดีเราก็คือบ่บอกเขาแน่เนาะคิดน่ะนะเพราะว่าเคยมาถามกันประจำแม่นบ่เออก็เลยว่าเออแวะซะก่อนเถาะ
อืม อืม โอ๊ยก็ยังว่าอยู่
สรุปเป็นเลขหนึ่งเนาะแม่เนาะเลขเด่นเลขวิ่งเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
คิดว่าสิ ซื้อติดหนึ่งนี่ล่ะ หากจักเอาตัวใดใส่
งวดนี้
มันบ่ทันได้ว่าฝันนั่นนะ
ค่ะ เอาตัวนี้แล้วเนาะแม่เนาะติดหนึ่งไว้ก่อนแล้วพี่น้องข้าจันกับ
จ้ะ
FC รอนะคะท่านผู้ชม รอก่อนจักอีแม่สิได้ตัวใดเทื่อเพิ่นได้วืบมาคือเก่าเนาะแม่เนาะค่ะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม.